เราใช้หลอดไฟกันทุกวันจนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ กดสวิตช์ปุ๊บก็สว่างปั๊บ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นของธรรมดาในชีวิตไปแล้ว
แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเอ่อเบื้องหลังแสงสว่างที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันมีเรื่องราวการพัฒนาที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่
จริงค่ะ มีวิวัฒนาการที่ยาวนานเหมือนกันนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เส้นทางของหลอดไฟจากยุคแรก ๆ เลยนะ ที่พึ่งพาธรรมชาติ มาจนถึงเทคโนโลยี LED สุดล้ำในปัจจุบัน
ค่ะ เราจะไล่เรียงดูกันไปเลยนะคะ อ้างอิงจากข้อมูลที่เรามีว่าจากเทียนไขเนี่ย มันกลายมาเป็นหลอดไฟอัจฉริยะในบ้านเราได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ เริ่มจากยุคก่อนไฟฟ้าเลย เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนจะมีไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ตอนกลางคืน แหล่งกำเนิดแสงหลักๆ ก็คือเทียนไข ตะเกียงน้ำมันอะไรพวกนี้ละค่ะ
ซึ่งมันก็คงมีข้อจำกัดเยอะเลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องความสว่างความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยคือ หนึ่ง ความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้ สอง แสงมันก็ไม่ได้สว่างเพียงพอ แล้วก็เอ่อยังปล่อยควัน ปล่อยเขม่ามาด้วย
อืม ก็ไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เป็นมลภาวะด้วย
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของหลอดไฟฟ้านี่เอ่อต้องย้อนไปถึงเซอร์ฮัมฟรีเดวีประมาณปี พันแปดร้อย โน่นเลยค่ะ
อ๋อ ที่เขาทำอาร์คไฟฟ้าได้สำเร็จครั้งแรก
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมันยังสว่างได้แค่แป๊บเดียว คือยังใช้งานจริงจังไม่ได้เท่าไหร่
ครับ แล้วใครล่ะครับที่ทำให้มันใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์
คนนั้นก็ต้องยกให้โทมัส เอดิสันเลยค่ะ ในปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ว่ากว่าจะสำเร็จนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ
ได้ยินว่าทดลองเยอะมาก
เยอะมากค่ะ คือเขาต้องทดลองวัสดุที่จะเอามาทำไส้หลอดเนี่ย เป็นพันๆชนิดเลยนะคะ กว่าจะเจอว่าทำยังไงให้ไส้หลอดมันเผาไหม้แล้วให้แสงสว่างได้นานพอ
โห เป็นพันครั้ง สุดท้ายมาลงตัวที่อะไรครับ
สุดท้ายก็มาลงตัวที่การใช้เส้นใยฝ้ายหรือไม่ก็ไม้ไข่นะคะ เอามาเผาจนเป็นคาร์บอน แล้วก็บรรจุในหลอดแก้วที่เอ่อทำให้เกิดเป็นสุญญากาศ หรือบางทีก็เติมก๊าซเฉื่อยเข้าไป
เพื่อยืดอายุการใช้งาน
ใช่ค่ะ เพื่อให้ไส้หลอดมันอยู่ได้นานขึ้น จุดนี้แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนทั่วไป เริ่มมีไฟฟ้าแสงสว่างใช้ในบ้านกัน
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ กับความพยายามขนาดนั้น แต่ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการพัฒนาไส้หลอดต่ออีก
ค่ะ ในช่วงประมาณปี พันเก้าร้อย วิลเลียมคูลิชก็พัฒนามาใช้ไส้หลอดที่ทำจากทังสเตนแทน
อ๋อ ทังสเตนซึ่งมันทนความร้อนได้สูงกว่า แล้วก็สว่างกว่าเดิมมาก ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ แต่ถึงจะเปลี่ยนวัสดุไส้หลอด หลักการพื้นฐานของหลอดไส้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ก็คือเผาไส้ให้ร้อนจัดๆ จนเปล่งแสงออกมา
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าพลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่เลยนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง แต่กลับกลายเป็นความร้อนไปซะเยอะ
สูญเสียไปเปล่าๆเลย แถมอายุใช้งานก็สั้นด้วยแค่หลักพันชั่วโมงเอง
ใช่ค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงสามพัน ชั่วโมงเท่านั้นเอง ความสิ้นเปลืองพลังงานตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาหลอดไฟยุคต่อมา ที่เน้นประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือที่เราเรียกหลอดนีออนนั่นเอง
ใช่ค่ะ เริ่มใช้ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หลักการทำงานต่างจากหลอดไส้เลย คือใช้ไฟฟ้าไปกระตุ้นก๊าซในหลอด ให้ปล่อยรังสี ยู วี ออกมา
แล้วรังสี ยู วี มันก็จะไปกระทบสารเรืองแสงที่เคลือบไว้ด้านในหลอดทำให้เกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ ซึ่งวิธีนี้ประหยัดไฟกว่าหลอดไส้เยอะมาก ความร้อนก็น้อยกว่า แต่ก็เอ่อมีความซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อย คือต้องใช้อุปกรณ์เสริม
พวก ballast starter ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยควบคุมกระแสไฟ แล้วก็ช่วยจุดหลอดให้ติดในตอนแรก
แล้วก็มีอีกอันที่ฮิตอยู่พักใหญ่เลยคือหลอดตะเกียบหรือ ซี เอฟ แอล
ค่ะ อันนั้นออกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็คือการเอาหลอดฟลูออเรสเซนต์นั่นแหละค่ะ มาย่อส่วนให้เล็กลงเพื่อให้ใช้แทนหลอดไส้เดิมได้สะดวกขึ้น
ประหยัดไฟเหมือนกัน อายุใช้งานก็นานขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่น บางรุ่นอาจจะต้องใช้เวลา warm up นิดนึง กว่าจะสว่างเต็มที่ แล้วก็ยังมีเรื่องของสารประหลอดที่เป็นส่วนประกอบอยู่ข้างใน
อืมครับ แต่เหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดจริง ๆ เนี่ย มันคือยุคของ แอล อี ดี หรือเปล่าครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ต้องยกให้ยุคของ แอล อี ดี หรือ Light Emitting Diode เลยจริง ๆ แล้ว แอล อี ดี เนี่ยมีใช้ในเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะคะ
นานเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนั้นมันยังไม่ใช่ไฟส่องสว่างใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ตอนนั้นมันยังให้แสงได้แค่สีเดียว เช่น สีแดงสีเขียวที่เราเห็นตามไฟแสดงสถานะเล็ก ๆ บนเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อครับ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือตอนที่พัฒนา แอล อี ดี แสงสีขาวได้สำเร็จปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
ใช่เลยค่ะ เพราะนั่นหมายความว่ามันสามารถเอามาใช้ให้แสงสว่างทั่วไปได้แล้ว คือใช้แทนหลอดไฟแบบเดิมๆ ได้อย่างสมบูรณ์
เหมือนการปลดล็อกศักยภาพของ แอล อี ดี ครั้งใหญ่เลย
ถูกต้องค่ะ การสร้างแสงสีขาวได้สำเร็จ ไม่ว่าจะด้วยวิธีผสมแสงแม่สี หรือว่าใช้ แอล อี ดี สีน้ำเงิน ไปกระตุ้นสารเรืองแสงสีเหลืองก็ตามเนี่ยทำให้ แอล อี ดี กลายเป็นดาวเด่นด้านแสงสว่างอย่างรวดเร็วมาก ตั้งแต่ยุค สองพัน เป็นต้นมา
เพราะข้อดีมันเยอะมากจริง ๆ นะครับ
เยอะมากค่ะ อย่างแรกเลยคือประหยัดพลังงานแบบสุดๆ อาจจะมากกว่าหลอดไส้ถึง แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วอายุใช้งานก็นานเหลือเชื่อ ระดับ ห้าหมื่น ชั่วโมงขึ้นไปเลยก็มี
โอ้โห ลืมเรื่องเปลี่ยนหลอดไฟไปได้เลย
ใช่ค่ะ ความร้อนก็น้อยมากๆ เปิดปุ๊บ ติดปั๊บ ไม่ต้องรอ warm แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าไม่มีสารประหลอดเหมือนหลอดฟลูออเรสเซนซ์หรือ ซี เอฟ แอล
ไม่มีรังสี ยู วี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยกว่าด้วย
สรุปแล้วเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากนะครับ จากแสงเทียนริบหรี่ มาหลอดไส้ที่แบบว่าเปลี่ยนไฟเป็นความร้อนซะส่วนใหญ่ จนมาถึง LED ที่ให้ทั้งความสว่าง ประสิทธิภาพ และก็ยังดีต่อโลกด้วย
ค่ะ ความก้าวหน้านี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับชีวิตเราทุกคนเลยนะคะทำให้บ้านสว่างขึ้น ปลอดภัยขึ้น ช่วยประหยัดค่าไฟ แล้วก็ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในภาพรวมได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
นับเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า การพัฒนาเรื่องแสงสว่างที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์เราจริง ๆ นะครับ ในการแก้ปัญหาเดิมๆ มองหาทางเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิต
ค่ะ เป็นแบบแผนที่เราอาจจะเห็นได้ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอื่น ๆ ด้วยนะคะ ที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพและความยั่งยืนมากขึ้นเรื่อยๆ
จริงด้วยครับ ก็น่าคิดนะครับว่าก้าวต่อไปของเทคโนโลยีแสงสว่างในอนาคต มันจะเป็นไปในทิศทางไหนอีก